สวยมากทุกคนดู สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าพระบรมมหาราชวังนะครับผม คลิปนี้พาทุกคนมาดูภาพบรรยากาศนะครับวันนี้เป็นวันที่สามมิถุนายนนะครับผม อ่าเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิลานะครับนี่ครับก็จะมีทหารม้านะครับผม สวยมากทุกคนดู วันนี้พาทุกคนมาดูภาพบรรยากาศนะครับผมตอนนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ นี่ครับมาดูจุดนี้ครับผมจุดนี้ก็เอา หลอกไม้นะครับผมมาประดับเป็นหลอกกล้วยไม้นะครับผม สีม่วงครับอย่างสวยเลย นี่ครับ สวยมากเข้ากับบรรยากาศเลยครับผม เห็นวัดพระแก้วแล้วก็พระบรมมหาราชวังนะครับ ตอนอ่า กลางคืนนะครับผมเขาก็จะเปิดไฟนะครับนี่เขาเอาไฟมาประดับนะครับ อย่างสวยเลย มาแล้วทุกคน ทหารม้า ว้าว นี่ครับล็อกกล้วยไม้สีม่วง สวยจริงๆครับดู แล้วก็ต้นมะขามครับ สวยจริงดูทุกคน คือเอาไฟมาประดับตามต้นมะขามนะครับ ช่วงเวลาตอนกลางคืนนี้ต้องบอกเลยว่าจะสวยมากๆเลยครับ วันนี้ฝนยังไม่ตกนะครับ ตั้งแต่เช้านี่ฝนยังไม่ตกเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าจะตกไหมนะครับวันนี้ แต่รู้แล้วเหมือนจะตกครับ จุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับผมข้างล่างเป็น อ่า ห้องโถงใหญ่เลยทุกคนเป็นนะเป็น ห้องใต้ดินนะครับผม เป็นจุดนัดพบก็ว่าได้นะครับ พอมาดูภาพบรรยากาศตอนกลางวันนี่ทุกคนก็แบบ สวยมากๆครับ เราจะเห็นทั้งหมดเลยทุกคน นะครับผม เห็นบรรยากาศด้านในนะครับผมทั้งหมดเลยยังสวยนะครับ กลางคืนก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ดูท้องฟ้าครับผมอันนี้เมฆมากครับผมเมฆเยอะ นี่ครับ อ่าทุกคนเรามาดูมุมนี้ทุกคนเห็น กระทรวงกลาโหมทุกคนอย่างสวยเลยครับ ตึกที่มีอายุ ร้อยปีแล้วทุกคนร้อยกว่าปีแล้วนะครับผมตึกข้างหน้านี่ทุกคน ก็ถือว่ามีมาอย่างยาวนานนะครับ ครับบรรยากาศตอนกลางวันทุกคนสวย สวยไปอีกแบบครับ นี่ครับมุมนี้เป็นมุมที่ อ่า ที่ตากล้องทุกคนเข้ามาถ่ายนะมุมนี้จะสวยมากๆเลยทุกคนนี่ เห็น พระเจดีย์นะครับผม มุมนี้สวย ข้างหน้าคือศาลหลักเมืองนะครับ นี่ครับผมจุดหน้าศาลฎีกานะครับผมก็มีเต็นท์นะครับ ของ เจ้าหน้าที่แล้วก็น่าจะมีประชาชนนะครับผมนะมา รับเสด็จนะครับผม ถนนสวยมากครับผมมีแต่ต้นมะขาม อ่าสองฝั่งถนนนะครับมีแต่ต้นมะขาม อ่าวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับผมที่ไม่ค่อยร้อนนะครับ ไม่ค่อยร้อนมากบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะดีเลยล่ะนะ ครับนี่คือ ศาลฎีกานะครับผม
ประชาสัมพันธ์นะครับรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดในสนามหลวงนะครับ ไม่ไม่จอด ริมถนนด้านในในนะครับรถท่านใดขยับด้วยนะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับที่จอดอยู่ในสนามหลวงนะครับ ไม่จอดริมถนน